โอ้โหตอนนี้พาทุกคนออกออกมาจากตลาดแล้วนะฮะสวัสดีช่วงเย็นๆช่วง เอ่อหกโมงครึ่งนะทุกคนนะของวันที่สิบสามนะครับ ด้านที่เห็นเมื่อกี้นะครับเป็นด้านตำบลป่าตันนะครับส่วนด้านนี้นะที่ผมหันกล้องไปก็คือเป็น ตำบลสันผีเสื้อนะครับทุกคนครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะสะพานแม่น้ำปิงแห่งนี้เป็น สะพานเลนสวนนะครับทุกคน เป็นสะพานเลนสวนเดี๋ยวผมจะพาข้ามไปดูฝั่งโน้นนะฮะ นี่นะครับด้านนี้ก็คือจะเป็นแบบ ที่จอดรถของเป็นลานจอดรถของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ ตรงเนี้ย เขาก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะใกล้แม่น้ำปิงนะ ติดตลิ่งแม่น้ำปิงเลยที่จอดรถของเขานะฮะ ก็ถนนหนทางก็ เอ่อรถลาอะไรต่างๆก็เบาบางลงแล้วนะฮะ วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดด้วยละครับ แล้วก็มันก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ มันก็เลยเป็นบางๆนะครับ นี่นะครับด้านตลาดนะฮะ ด้านโน้นนะฮะก็ดูคือด้านของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับดูท้องฟ้าแบบ ยังครึ้มๆอยู่เลยทุกคนคิดว่าคืนนี้น่าจะตกอ่ะดูสีท้องฟ้านะครับ มันไม่ใช่เมฆ เมฆธรรมดามันไม่ใช่เมฆสีฟ้าอ่ะ นี่มันเป็นครึ้มๆเลยนะครับเป็นเมฆครึ้มๆพามาเดินดูนะมาเดินเล่นนะครับทุกคนนะ ก็มาแบ่งปันมาแชร์ให้เห็นนะครับถึงบรรยากาศของเชียงใหม่มุมนี้นะบางคนอาจจะแบบยังไม่เคยเห็นเนาะเชียงใหม่มุมนี้หรือว่าในเชียงใหม่ คนในเชียงใหม่ก็เหอะนะฮะอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมนี้นะครับ นี่นะฮะ ดูสีน้ำทุกคน สีน้ำนี่แดงเผือกเลยนะครับ นี่ขนาดแสงน้อยแล้วนะฮะเพราะว่าแสงมันจะหมดละ สีน้ำนี่แดงเลยนะฮะ พามาเดินสูดลมนะฮะจ้องหน้าจอมาทั้งวันแล้วนะครับก็มาเดินชิวๆ พามาดูบรรยากาศนะฮะถนนหนทางนะทุกคนนะ นะครับลมโชยเบาๆนะฮะบน สะพานแม่น้ำปิงนะครับ มาให้เห็นกันนะฮะ นี่คือ โอ้โห ทุกคนเหมือนไอเนี่ยมันมาเพิ่มอ่ะแต่ก่อนอ่ะ แต่ก่อนอ่ะโฟม โฟมเนี้ยนะครับก็คือจะอยู่ปลายๆเลยนะ แสดงว่ามันมี พวกเศษไม้อ่ะมาเพิ่มอ่ะ แสดงว่ามันมีพวกเศษไม้มาเพิ่มตัวนี้ก็เลยมาอยู่กลางๆเลยทีนะหรือว่าน้ำขึ้นมันพัดมาไม่รู้เนาะ มันพัดมาช่วงกลางๆเลยนะครับ เนี่ย ทุกคนว่ามันมีโอกาสจะเกิดสันดอนไหมตรงเนี้ย ผมว่าข้างล่างมันเป็นดินแล้วนะ ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นดินแล้วอะครับ เนี่ยมันเป็นทางแหวกน้ำมาถึงตรงนี้ก็แหวกเป็นสองทางแล้วนะครับ ไปซ้ายทีไปขวาทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แหวกไปสองทางแล้วนะครับ อืม ผมว่ามันเป็นสันดอนแล้วนะข้างล่างอะ เพราะมันเริ่มทับถมทับถมกันขึ้นมาทุกขณะขณะแล้วอะ แล้วมันก็จะเริ่มแบบตื้นๆเขินขึ้นไปอะเนาะ ตามธรรมชาติของคุ้งแม่น้ำอะ ตามธรรมชาติของแม่น้ำ เพราะว่ามันก็พัดเอาซากตะกอนอะไรต่างๆมาทับถมกันเนาะ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเริ่มทับถมกันขึ้นก็เกิดเป็นสันดอนขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะแม่น้ำที่แบบฝนที่ตกมาจากภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พัดพาดินจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำนะฮะ นี่นะครับ ด้านนั้นก็คือเป็น ตำบลป่าตันนะครับ เป็นไฟแดงทุกคนจะใครจะมาที่ตลาดตำบลอ่าที่ตลาดบ้านท่อนะเขามีที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะ ที่จอดรถในตลาดนะฮะไม่เสียค่าบริการนะครับ มาจอดได้เลยนะฮะ จอดนานเท่าไหร่ก็ช่างนะฮะจนกว่าจะช็อป ช้อปปิ้งที่ตลาดเสร็จนะฮะไม่เสียค่าจอดนะครับ แล้วก็ภายในวัดอ่ะเขามีแบบจุดให้ทำบุญอะไรต่างๆนะฮะ พวกพระอะไรต่างๆ ถ้าใครอยากจะเสียค่าจอดรถก็ไปทำบุญ ไปทำบุญแทนก็ได้นะครับอ่า นี่นะทุกคนคลิปนี้นะก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ เอ่อขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะต้องไปทำธุระต่อนะฮะ ยังไงนะก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ